มาครับ ส้มบักม่วงครับพี่น้อง ปลาร้านัวๆ ครับผม เอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง ครับผม บักม่วงต่อนครับพี่น้อง น้ำลายแตกครับ พี่น้องนะ คำแรกครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ครับผม สุดยอดครับ ถืกใจหลายครับผม